มาดูเรื่องของการประชุมคณะรัฐมนตรีกันบ้างเมื่อวานนี้วันอังคารนะคะก็มีการประชุมคณะรัฐมนตรีนะเช้านี้เราก็เลยหยิบยกบางประเด็นที่น่าสนใจนะคะมาให้คุณผู้ฟังได้ติดตามกันค่ะเมื่อวานนี้นะคะคณะรัฐมนตรีมีมตินะคะที่จะเพิ่มเงินเยียวยาจากเดิม
ครับ
9,000 บาทให้กับพื้นที่น้ำท่วมขังนานค่ะซึ่งจะเป็นการจ่ายแบบขั้นบันได 1-2 เดือนนะคะ ใครที่น้ำท่วม 1-2 เดือนเนี่ยก็จะได้เพิ่ม 5,000 บาทสูงสุดเนี่ย4 เดือนจะเยียวยานะคะอีกประมาณ
ครับ
20,000 บาทด้วยกันค่ะเรื่องนี้คุณสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติค่ะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีมีการแถลงผลการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะเมื่อวานนี้ที่ประชุมครม.มีมติเพิ่มเงินเยียวยาให้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมขังยาวนานจากเดิมค่ะคือจ่ายไปแล้วล่ะก่อนหน้านี้ 9,000 บาทต่อครัวเรือนโดยใช้งบกลาง 6,100 ล้านบาทนะคะที่ประเมินว่ามีผู้ที่ได้รับผลกระทบเนี่ยนะคะอยู่อีก 685,554 ครัวเรือนด้วยกันพื้นที่ 65 จังหวัดทั่วประเทศล่าสุดจ่ายไปแล้วนะคะทั้งนี้เนี่ยมติครม.ค่ะเมื่อวานนี้ก็มีมติเพิ่มเงินเยียวยาในพื้นที่ที่น้ำท่วมขังนานแบ่งการจ่ายเป็นขั้นบันไดก็คือว่าครอบครัวที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมขัง 31-60 วันนะคะจะเยียวยาเพิ่มเติม 5,000 บาท ครัวเรือนที่ได้รับผลกระทบน้ำท่วมขัง 61 วันถึง 90 วันเนี่ยจะเยียวยาเพิ่มเติม 5,000 บาทเช่นเดียวกัน
ครับ
ครัวเรือนที่ได้รับผลกระทบน้ำท่วมขัง 91 วันถึง 120 วันจะเยียวยาเพิ่มเติม 5,000 บาทครัวเรือนที่ได้รับผลกระทบน้ำท่วมขัง 121 วันขึ้นไปเยียวยาเพิ่มเติม 5,000 บาทค่ะนอกจากนี้นะคะท่านนายกรัฐมนตรีท่านอนุทินชาญวีรกูลนั้นก็เห็นว่าสถานการณ์อุทกภัยเนี่ยค่อนข้างที่จะรุนแรงนะคะโดยกระทรวงมหาดไทยก็ทบทวนหลักเกณฑ์บางส่วนด้วยเพื่อที่จะเพิ่มการเยียวยาในกลุ่มที่อาศัยในพื้นที่ที่น้ำล้อมส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตนะคะเช่นอย่างคนที่อยู่ในคอนโดหรือว่าอะไรเงี้ยที่พื้นที่คืออาจจะไม่ได้โดนน้ำโดยตรงแต่ว่าน้ำเนี่ยล้อมไว้ก็ได้รับผลกระทบเหมือนกัน
ครับ อืม ครับ ไม่สามารถออกไปได้
กลุ่มนี้ก็จะมีการปรับเพิ่มการเยียวยาเดี๋ยวดูหลักเกณฑ์บางส่วนด้วยนะคะ
ครับ